บทที่ 7 ตื่นเถิดชาวพุทธ ก่อนที่เจ้าชายสิทธัตถะจะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พระองค์ก็ตกอยู่ในอำนาจของมาร พญามารหรือบรรดากิเลสมารทั้งหลาย มารยังได้ช่องมีอำนาจเหนือจิตใจ มีอิทธิพลครอบครองจิตใจของพระองค์ แต่พอพระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว พระองค์ก็ได้พ้นแล้วจากอิทธิพลของมาร ได้พ้นไปจากอิทธิพลของมาร พญามาร กิเลสมารทั้งหลาย มารไม่ได้ช่อง มารไม่มีโอกาส มารหมดโอกาส มารหมดสิทธิ์ในการมีอิทธิพลครอบงำจิตใจพระองค์ท่าน แต่พระองค์ ท่านไม่ได้เข้าไปเพื่อทำการฆ่ามาร พญามาร หรือกิเลสมารทั้งหลายเลย และในเวลาต่อมายังปรากฏว่า เหล่าเสนามารทั้งหลาย ได้มากราบทูลอาราธนา เพื่อให้พระองค์ท่านได้ดับขันธปรินิพพานเสีย ไม่ต้องประกาศพระศาสนา พระองค์ก็ยังตรัสแก่เหล่ามารทั้งหลายโดยสรุปว่า ดูก่อนมาร ตราบใดที่ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก และอุบาสิกายังไม่ตั้งมั่นในพระสัทธรรม ปริยัติ ปฏิบัติ และปฏิเวทยังไม่สมบูรณ์ ตราบนั้นเราก็จะยังไม่ปรินิพพาน จนถึงในคราวที่ทรงปลงอายุสังขาร และเสด็จดับขันธปรินิพพาน ปรากฏว่า มารก็ได้มาทูลอาราธนาอีกเช่นเคย แล้วอย่างนี้จะให้หมายความว่าอย่างไร ขอให้แง่คิดไว้สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ที่ผ่านๆมา พวกเราถูกมารหลอกหรือเปล่า มารหลอกพวกเรามาโดยตลอดหรือเปล่า โดยที่ถูกมารหลอกให้เราไปฆ่ามาร เมื่อเราถูกมารหลอกให้เราไปฆ่ามาร ให้ไปฆ่ากิเลส แล้วอย่างนี้จะไปฆ่ามารหรือไปฆ่ากิเลสได้อย่างไร ไม่ได้หรอกนะท่านทั้งหลาย ตื่นกันได้แล้ว ตอนที่เราถูกหลอกให้ไปฆ่ามาร ตอนนี้แหละ เราคือมาร โดนมารดลใจ ดังนั้น การที่จะพ้นจากอำนาจของมาร พ้นไปจากอำนาจของกิเลส ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปฆ่ามาร จะต้องไปฆ่ากิเลสไม่ใช่หรือ การที่เราตั้งหน้าตั้งตาจะไปฆ่ามาร เราได้ตกไปอยู่ในอำนาจของมารเรียบร้อยแล้ว การที่เราตั้งหน้าตั้งตาจะไปฆ่ากิเลส เรา ก็ได้ตกไปอยู่ในอำนาจของกิเลสเรียบร้อยแล้ว และการที่เรา ตั้งหน้าตั้งตาจะไปดับทุกข์ เราก็ได้ตกไปอยู่ในกระแสแห่งความทุกข์เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้น ดูก่อนนะท่านผู้เจริญทั้งหลาย ภารกิจหรือหน้าที่ในการที่เราจะไปฆ่ามารในการที่จะไปฆ่ากิเลส ในการที่จะไปดับทุกข์ ภารกิจหรือหน้าที่อันนี้ ไม่ใช่หน้าที่ของผู้ที่จะเป็นพุทธบุตร พุทธสาวก พุทธสาวิกาเลย ท่านไม่ได้มีภารกิจหรือหน้าที่ตรงนี้เลย ไม่มีจริงๆ